เข้าแอป Shopee ต่อจากนั้น กดคำว่าวิดีโอด้านล่าง กดบวกมุมขวาบน จากนั้นเราก็ถ่ายวิดีโอค่ะ กดถ่ายค่ะ เสื้อสีส้ม ปัดไหล่สวยมากเลย ไปค่ะ เสื้อสีส้ม ปัดไหล่ก็กดสวยมากเลย วิดีโอชุดเดรส หรือจะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ใส่แฮชแท็กว่า dress tag นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มสินค้าได้ค่ะ กดเพิ่มสินค้า หรือว่าโค้ดก็ได้นะคะ เลือกกดเพิ่มค่ะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเราก็จะอนุญาตให้ดูเอ็ดอนุญาตให้ตัดต่อหรือเปล่าก็ถ้าอนุญาตก็เป็นเขียว ถ้าไม่อนุญาตก็กดไม่เขียวอย่างนี้นะคะ อันนี้อนุญาตนะคะ จะบันทึกในโทรศัพท์ก็สามารถกดได้ค่ะ ต่อจากนั้นจะแชร์ก็แชร์ได้นะคะ ก็อันนี้ไม่ได้แชร์ไปไหนนะคะ กดโพสต์ค่ะ
Shopee ตอนนี้มี Shopee Video แล้วนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
นะคะ ก็จะมีคลิปของคุณอยู่บนนี้แล้วค่ะใน Shopee Video